หนึ่งเลยนะครับต้องกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับแล้วก็การบำบัดเ,
อืม
เกี่ยวกับการเรียนรู้ด้านสังคมเนี่ย ทั้งตัวคุณพ่อคุณแม่เองแล้วก็ตัวน้องๆเองเนี่ยอันนี้จะต้องรู้ครับซึ่งจะเป็นหน้าที่ของนักกิจกรรมบำบัด
ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องไปพัฒนาควบคู่กันการกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันเหมือนกับเป็นการไปเปิดระบบประสาทกับการจูนระบบประสาทให้การพัฒนาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
อืม
การกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ ที เอ็ม เอส ในเด็กที่มีภาวะออทิสติกสามารถที่จะพัฒนาสมองให้กลับมาฟื้นฟูได้ใกล้เคียงกับเด็กที่ปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งพัฒนาเร็วเด็กก็จะมีการพัฒนาสมองได้เยอะกว่าสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้ดีกว่า ภาวะออทิสติกเนี่ยที่เขาบอกว่ามีแท้กับมีเทียม
ค่ะ
การผิดปกติของการพัฒนาระบบประสาทตั้งแต่แรกเกิด
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของแท้
อืม
สาเหตุของเอ่อการพัฒนาที่ผิดปกติตั้งแต่อยู่ในครรภ์ตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยมีอยู่สี่เรื่องคือหนึ่งคุณแม่อายุเยอะ
อืม อืม
ตอนมีน้อง สอง คุณแม่คลอดก่อนกำหนด
ค่ะ
อันที่สามคุณแม่ใช้ยาบางตัวที่ไม่ควรใช้โดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์และอันที่สี่ก็คืออาอาจจะเป็นเรื่องของพันธุกรรม
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเป็นของเทียมก็แสดงว่าระบบประสาทปกติดีแต่การพัฒนาระหว่างโตขึ้นมาแล้วผิดปกติเกิดจากพฤติกรรมการเลี้ยงดูเนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงานลูกคุณตอนที่ระหว่างคุณไปทำงาน
อืม น่ากลัวมากๆเลย
เขาก็จะอยู่กับหน้าจอเด็กก็จะ มีลักษณะของการติดจอเพราะว่ามันตื่นเต้นเร้าใจออทิสติกเทียมหายได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะว่าตัวสมองไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรในขณะที่ว่าถ้าเป็นออทิสติกแท้
ค่ะ
พูดได้เต็มปากเลยว่าน้องไม่สามารถที่จะพัฒนากลับมาเป็นเหมือนเด็กปกติได้แต่ สามารถที่จะพัฒนาให้ไม่เป็นภาระแก่พ่อแม่แล้วก็สังคมมากเราสามารถที่จะพัฒนาให้เขามีการสื่อสารได้มีพฤติกรรมที่ใกล้เคียงปกติได้
ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กที่เกิดมามีโอกาสที่จะเป็นออทิสติกไหม
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือการสังเกตครับแล้วก็การนำบุตรหลานของท่านไปตรวจพัฒนาการเป็นเป็นประจำซึ่งเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของ communication หรือว่าการสื่อสารกับสังคมที่แน่ๆที่เราจะต้องสังเกตลูกตั้งแต่หกเดือนเป็นต้นไปคือหนึ่งเด็กมีปฏิกิริยายังไงบ้างโดนหยอกเล่นด้วยมีความสุขไหมนึกออกไหมครับส่งเสียงหรือเปล่าการที่
ค่ะ อืม อืม
เด็กมองตามผู้ปกครองหรือว่ามองตามคนเลี้ยงเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเด็กไม่ทำตามสิ่งที่พี่หมอบอกเนี่ยโอกาสที่เขาจะเป็นออทิสติกก็จะมีค่อนข้างสูง